วันนี้นะครับผมก็มีอ่า สินค้ามาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่าอะไหล่นะครับผมนะสำหรับกีตาร์โปร่งหรือโปร่งไฟฟ้านะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอ่า nut กับ saddle นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบกระดูกเทียมนะครับผมนะกระดูกเทียมตัวนี้นะครับผมก็จะมีความแข็งนะครับผมนะมีความแข็งนะครับ อ่าสามารถนำไปเปลี่ยนแทนนะสมมุติว่าของลูกค้าเป็นอ่า nut saddle พลาสติกก็สามารถเอานำตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนได้นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับผมนะลูกค้าอาจจะต้องไปอ่าแต่งนิดนึงนะครับผมนำไปฝนไปแต่งกันนิดนึงนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะตัวนี้ก็คุณสมบัตินะครับ ผมแล้วก็จะ นี่นะครับสึกยากนะครับ ผมนะสึกหรอยากนะครับ ผมสามารถใช้งานได้ทนทนยาวๆเลยนะครับ ผมนะก็เปลี่ยนไปแล้วก็เสียงเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ผมนะก็ชอบไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับ อ่าก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะผมนะชุด nut กับ saddle นะครับ แบบอ่าแข็งแรงแข็งแรงนะแบบสึกหรอยากแบบนี้นะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่อ่า ถ้าเป็นชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทนะถ้าเป็นชุดแบบนี้ก็สองร้อยนะครับผมนะบนล่างแบบนี้เลยนะครับเป็นกระดูกเทียมนะครับ ผมอ่านี่เลยนะครับ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ nut กับ saddle นะครับแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับครับหรือจะมาดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าตัว nut ก็ทำร่องมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมนี่เลยนะครับ อ่าโอเคครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไปด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ